สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 ในสัปดาห์ที่ 1 นะคะ คืนวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 จิโรนาแพ้ราโยบาเยกาโน 1-3 เบียเรอัลชนะเรอัลโอเบียโด 2-0 คืนวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 อาลาเบสชนะเลบันเต้ 2-1 มายอร์กาแพ้บาร์เซโลนา 0-3 บาเลนเซียเสมอกับโซเซดาด 1-1 คืนวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 เซลตาบิโกแพ้เคตาเฟ่ 0-2 แอตเลติกบิลเบาชนะเซบีย่า 3-2 เอสปันยอนชนะแอตเลติโกมาดริด 2-1 คืนวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2568 เอลเช่เสมอเบติส 1-1 และคืนวันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2568 เรอัลมาดริดชนะโอซาซูน่า 1-0 ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 หลังแข่งขันในสัปดาห์ที่ 1 เสร็จสิ้นไปนะคะ ทีมซึ่งสามารถคว้า 3 แต้มแรกได้สำเร็จ ได้แก่บาร์เซโลนาอันดับที่ 1 อันดับ 2 ราโยบาเยกาโน อันดับ 3 เบียเรอัล อันดับที่ 4 เคตาเฟ่ อันดับ 5 แอตเลติกบิลเบา อันดับ 6 อาลาเบส อันดับ 7 เอสปันยอน และอันดับ 8 เรอัลมาดริด ขณะที่ทีมซึ่งคว้าได้เพียงแค่ 1 แต้มในเกมนัดเปิดสนามค่ะ ได้แก่อันดับที่ 9 เรอัลโซเซดาด อันดับที่ 10 เอลเช่ อันดับ 11 บาเลนเซีย อันดับ 12 เรอัลเบติส และทีมซึ่งในนัดแรกยังไม่สามารถจะเก็บแต้มได้นะคะ ได้แก่เซบีย่าอันดับ 13 อันดับ 14 แอตเลติโกมาดริด อันดับ 15 เลบันเต้ อันดับ 16 โอซาซูน่า อันดับ 17 จิโรนา อันดับ 18 เซลตาบิโก อันดับ 19 เรอัลโอเบโด และอันดับที่ 20 เรอัลมายอร์กาค่ะ ตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 1 คอเคเดฟูโตส จากราโยบาเยกาโนยิงไป 1 ประตู นิโก้วิลเลียมส์จากแอตเลติกบิลเบา 1 ประตู คริสตันตุสอูเซ่จากเคตาเฟ่ 1 ประตู ลามินยามาลจากบาร์เซโลนา 1 ประตู และแพมิล่าจากเอสปันยอน 1 ประตู โปรแกรมการแข่งขันลาลีกาสเปนฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 2 คืนวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 เบติสพบอาลาเบส เวลา 2:30 น.คืนวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 มายอร์กาพบเซลตาบิโก 22 นาฬิกา แอตเลติโกมาดริดพบเอลเช่เวลา 24:30 น.เลบันเต้พบบาร์เซโลนาเวลา 2:30 น.คืนวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 โอซาซูน่าพบกับบาเลนเซีย 22 นาฬิกา โซเซดาดพบเอสปันยอน 24:30 น.และเวลาเดียวกันค่ะเบียเรอัลลงสนามพบกับจิโรนา ส่วนเรอัลโอเบโดจะพบกับเรอัลมาดริดในเวลา 2:30 น.คืนวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 แอตเลติกบิลเบาพบกับราโยบาเยกาโนเวลา 24:30 น.และเซบียาพบเคตาเฟ่เวลา 2:30 น.ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ